ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ 19 ดำเนินโครงการฝึกอบรมนอกแผนงบประมาณประจำปีพุทธศักราช 2566 ซึ่งได้รับเชิญจากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช ให้ดำเนินการในหลักสูตรพิธีกรมืออาชีพรุ่นที่ 1 ระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 พฤษภาคม 2566 ณ ห้องประชุมใหญ่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยได้รับเกียรติจากนายเฉลิม นวมนิ่ม สหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมบรรยายพิเศษในหัวข้อ บทบาทพิธีกรกับการส่งเสริมงานสหกรณ์ ที่นอกจากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดจะมุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพด้านการส่งเสริมและกำกับดูแลแก่สหกรณ์แล้ว ยังเน้นนโยบายด้านการพัฒนาบุคลากรในการพัฒนาและฝึกอบรม เพื่อเพิ่มพูนความรู้สำหรับบุคลากรในทุกระดับสำหรับการพัฒนาทักษะการพูดในที่ชุมชน เพิ่มศักยภาพให้บุคลากรผู้ทำหน้าที่พิธีกร เนื่องจากเป็นองค์ประกอบสำคัญในการควบคุมและเป็นสื่อกลางในการดำเนินกิจกรรมงานการฝึกอบรมและโครงการต่างๆ ทั้งของหน่วยงานระหว่างหน่วยงานและสหกรณ์ให้เป็นไปตามกำหนดอย่างมีประสิทธิภาพ และนางสาวจิราพร คำบาง ผู้อำนวยการศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ 19 นำทีมงานฝ่ายฝึกอบรมศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ 19 เป็นวิทยากรกระบวนการเริ่มจากกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ ที่ช่วยละลายพฤติกรรมสร้างความเป็นมิตรที่ดีต่อกันในกลุ่ม กระตุ้นให้ผู้เข้าอบรมมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม รู้วิธีแก้ไขปัญหา ยอมรับพัฒนาตนและรับรู้ตนเอง จากนั้นมีการให้ความรู้ผ่านการบรรยายในหัวข้อ เทคนิคการเป็นพิธีกรและรู้เท่าทันสื่อในยุคดิจิทัล เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมทราบถึงความหมาย ความสำคัญของพิธีกร บทบาทหน้าที่ คุณสมบัติและการเตรียมตัวในการทำหน้าที่ของพิธีกร ตลอดจนความรู้พื้นฐานเรื่องสื่อดิจิทัล การรู้เท่าทันสื่อที่มีผลกระทบต่อผู้ทำหน้าที่พิธีกรในสถานการณ์ต่างๆ การเขียนสคริปต์ลำดับขั้นตอน เพื่อเป็นแนวทางให้สามารถเขียนสคริปต์ที่ถูกต้องและมีหลักการ ทำให้เกิดความมั่นใจทั้งรูปแบบขั้นตอน ลำดับการจัดงาน การออกแบบกำหนดการในพิธีต่างๆ ตลอดจนเสริมเทคนิคการดึงความสนใจ การสร้างความประทับใจ และฝึกฝนการพูดภายใต้สถานการณ์ที่กำหนดทั้งแบบรู้ตัวและไม่รู้ตัว เตรียมความพร้อมสู่การเป็นพิธีกรมืออาชีพได้ในอนาคต เมื่อผู้เข้ารับการอบรมได้รับรู้ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับทฤษฎีแล้ว จึงได้มีการจำลองสถานการณ์ในรูปแบบต่างๆ ฝึกพัฒนาบุคลิกภาพสำหรับการเป็นพิธีกร การจัดท่วงท่าต่างๆ การยืน การเดิน การนั่ง การถือไมโครโฟน การสื่อสารยิ้มแย้มสบตา เนื่องจากบุคลิกภาพที่ดูดี ย่อมสามารถดึงดูดใจให้ผู้ฟังผู้ชมติดตามเรื่องราว หรือรายการที่พิธีกรกำลังดำเนินการได้ แบ่งกลุ่มให้ผู้เข้ารับการอบรมได้ฝึกปฏิบัติ เพื่อเตรียมความพร้อมการเป็นพิธีกรทั้งในรูปแบบพิธีกรเดี่ยวและพิธีกรคู่ เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เข้ารับการอบรมทุกคนได้มีเวทีในการฝึกซ้อมและสั่งสมประสบการณ์เพื่อตอบสนองต่อนโยบาย แผนงานโครงการและงานส่งเสริมสหกรณ์เกิดประสิทธิภาพและบรรลุเป้าหมายตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย
แล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากที่สามารถออกมาจับไมค์พูดแบบนี้ได้ค่ะ จริงๆก่อนหน้านี้ค่ะ ไม่สามารถที่จะจับไมค์แล้วออกมาพูดต่อหน้าคนได้เลย
เป็นคนที่พูดไม่เก่งไม่กล้าพูด และเป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะคะที่ได้มาเป็นวิทยากรวันนี้ คือจากที่ไม่เคยจับไมค์เลยเพราะจับทุกครั้งคือสั่น